วัดพลัง 3 บิ๊กเนมใครจะเป็นนายกสมาคมลูกหนังไทยคนใหม่ สมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทยก่อตั้งมาแล้ว 107 ปีครับนับตั้งแต่ปี 2459 อันเนื่องมาจากพระราชดำริในพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวมีนายกสมาคมมาแล้ว 17 คนและในเดือนกุมภาพันธ์ปี 2567 นายกสมาคมคนปัจจุบันจะหมดวาระและเป็นโอกาสที่วงการฟุตบอลไทยจะได้เปลี่ยนทีมงานบริหารใหม่
ตัวผมเองอาจจะสมัครก็ได้ ไม่สมัครก็ได้ เพราะงานในส่วนที่สมาคมรับผิดชอบนะครับเบี้ยเลี้ยงเดินทางกินอยู่หลับนอนนี่คือสมาคม ผลการแข่งขันในสนามไม่ใช่ เพราะฉะนั้นผมจะชัดเจนนะครับ ไม่ใช่ปัดความรับผิดชอบ มันไม่ใช่หน้าที่รับผิดชอบ แต่คนไทยชอบเอามามั่วรวมกัน
ถึงเวลานี้ครับมีผู้ประกาศชิงตำแหน่งอย่างชัดเจนแล้ว 3 รายมีถอนตัวไป 1 คือเดอะตุ๊กปิยพงษ์ผิวอ่อนดังนั้นมาดูกันว่าว่าที่แคนดิเดตนายกสมาคมฟุตบอลไทยที่จะมีการเลือกตั้งในปี 2567 มีใครบ้างและมีโอกาสในการคว้าเก้าอี้ตัวสำคัญนี้มาครองได้มากน้อยแค่ไหนครับ เริ่มจากที่เพิ่งเปิดตัวไปเมื่อต้นเดือนสิงหาคมที่ผ่านมากับมาดามแป้งนวลพรรณ ล่ำซำที่เรียกว่ามี backup ใหญ่ถึง 2 รายคือนายเนวิน ชิดชอบประธานสโมสรบุรีรัมย์ ยูไนเต็ดและนายปวิณ ภิรมย์ภักดีที่เรียกได้ว่าจับกลุ่มมาเป็นแพ็คใหญ่พร้อมกับความหวังในการพาทีมชาติไทยไปฟุตบอลโลก
ก็จะเข้ามาเสริมตรงนี้อีกนะครับเพื่อสิ่งอำนวยความสะดวกที่จะเสริมต่อให้กับทีมชาติไทยในปัจจุบันและในอนาคต สรุปได้ว่าเราจะไปบอลโลกเนี่ยต่อยอดจากที่เราต้องการเนี่ยมันต้องร่วมมือกันนะครับไม่ใช่คนใดคนหนึ่งที่สามารถทำได้
การทำฟุตบอลเนี่ย มันเป็นการทำงานระยะยาว เพราะฉะนั้นเนี่ยทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ย มันต้องมีการเตรียมการ ถ้าเราไม่สู้กับมันในโอกาสนี้เนี่ย นั่นหมายความว่าเราต้องรอไปอีกกี่ปี แป้งมาพูดกับผมว่า มันจำเป็นต้องมีคนไปช่วย มันถึงเวลา ที่ทุกคนจะต้องมาจับมือกัน
ชื่อของมาดามแป้งนั้นนะครับเรียกได้ว่าเป็นที่คุ้นเคยต่อแฟนบอลชาวไทยมานานกว่า1ทศวรรษกับผลงานที่เคยพาทีมฟุตบอลหญิงไทยไปฟุตบอลโลกถึง 2 ครั้งในปี 2558 ที่แคนาดาและ 2562 ที่ฝรั่งเศสและเมื่อมาจับงานสโมสรฟุตบอลอาชีพอย่างการท่าเรือก็ทำทีมท่าเรือได้รับความนิยมเพิ่มขึ้นเป็นเท่าตัวและล่าสุดกับผลงานที่ได้รับแต่งตั้งเป็นผู้จัดการทีมฟุตบอลทีมชาติไทยชุดใหญ่ก็พาทีมชาติไทยคว้าแชมป์อาเซียนคัพได้ถึง 2 สมัยดังนั้นการประกาศชิงชัยตำแหน่งนายกสมาคมลูกหนังไทยครั้งนี้นับเป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมมากที่สุดครับชื่อของนวลพรรณ ล่ำซำจึงมีโอกาสสูงลิ่วครับที่จะได้เป็นสตรีคนแรกที่ได้รับตำแหน่งนายกสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทย
ที่แถลงเสร็จก็เป็นเรื่องบอลโลกนะคะ ก็อยากจะทราบว่าแป้งเองในฐานะผู้จัดการทีมชาติไม่ได้นิ่งนอนใจนะค่อนข้างจะวิตกกังวลอยู่ทุกวันนะคะ ว่าเราจะไปถึงฝั่งฝันอย่างที่คุณเนวินพูดไหมนะคะ เพราะว่าแป้งทราบนะคะว่าเป็นความฝันของ แฟนบอลไทยทั่วประเทศ
ขณะที่ผู้สมัครอีกรายนะครับที่ก่อนหน้านี้ถือเป็นคู่แข่งคนสำคัญของมาดามแป้งเห็นจะเป็นบังยีครับวรวีร์ มะกูดีอดีตนายกสมาคมลูกหนังไทยคนก่อนที่คาดว่าจะกลับมาชิงเก้าอี้นี้อีกครั้งหนึ่งหากแต่การลงสมัครชิงตำแหน่งของนายวรวีร์อาจจะไม่ง่ายเพราะเคยถูกตัดสิทธิ์ในการลงสมัครมาแล้วในปี 2563 เนื่องจากเคยถูกฟีฟ่าลงโทษห้ามยุ่งเกี่ยวกับวงการฟุตบอล 5 ปีจากการละเมิดกฎข้อบังคับของฟีฟ่าในการปลอมแปลงเอกสารการแก้ไขข้อบังคับของสมาคมตั้งแต่ปี 2559 ทว่าปัจจุบันครับคดีที่ถูกฟ้องร้องนั้นทั้งหมดตัดสินไปแล้วและนายวรวีร์ชนะทุกคดีครับซึ่งเจ้าตัวอ้างว่าเมื่อคดีถึงที่สิ้นสุดและตนชนะคดีจึงไม่มีความผิดอีกต่อไปทว่าคุณสมบัติอีกข้อของผู้ลงสมัครชิงตำแหน่งระบุว่าต้องมีอายุไม่เกิน 70 ปีหากแต่นายวรวีร์ครับปัจจุบันอายุ 72 ปีก็เรียกได้ว่าไม่ตรงกับคุณสมบัติที่กำหนดซึ่งทั้งหมดนี้ครับคือสิ่งที่นายวรวีร์ต้องเคลียร์ตัวเองให้เรียบร้อยก่อนและมาลุ้นกันว่าอดีตนายกสมาคมลูกหนังไทยดีกรีระดับบอร์ดฟีฟ่าจะกลับมาลงชิงชัยตำแหน่งนี้ได้อีกครั้งหรือไม่ ส่วนผู้ท้าชิงรายที่ 3 ครับต้องเรียกได้ว่าเป็นสีสันของการเลือกตั้งนายกสมาคมในครั้งนี้ครับคือพอลลีน งามพริ้งหรือพินิจงามพริ้งนะครับอดีตประธานชมรมเชียร์ไทยซึ่งก่อนหน้านี้ในยุคที่นายวรวีร์ มะกูดีเป็นนายกสมาคมพอลลีนก็เคยประกาศลงชิงตำแหน่งนายกสมาคมมาแล้วครั้งหนึ่งก่อนจะถอนตัวไปและนี่เป็นอีกครั้งที่อดีตประธานกลุ่มเชียร์ไทยประกาศจะลงชิงตำแหน่งนายกสมาคมฟุตบอลซึ่งพอลลีนมาพร้อมกับแนวทางที่หวังเห็นฟุตบอลไทยยั่งยืนโดยการสร้างฐานแฟนบอลที่เข้มแข็งและพัฒนาสโมสรฟุตบอลขนาดเล็กให้อยู่รอด นับว่าการเลือกตั้งนายกสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทยในช่วงต้นปีหน้ามีแคนดิเดตผู้ท้าชิงที่น่าสนใจหลายคนส่วนใครจะได้เก้าอี้นายกสมาคมกีฬาที่ได้ชื่อว่ามีผลประโยชน์มากที่สุดในบรรดาสมาคมกีฬาทั้งหมดคงต้องขึ้นอยู่กับการโหวตของสโมสรสมาชิกซึ่งมีจำนวนผู้มีสิทธิ์เลือกทั้งสิ้น 72 เสียงเมื่อถึงเวลาลงคะแนนเสียงคงจะได้เห็นกันว่าประโยชน์ส่วนตนหรือประโยชน์ของชาติสิ่งใดจะมาก่อนกัน